สวัสดีครับ มาเจอกัน Keyword A to Z นะครับ วันนี้ก็นำเสนอตัว E แล้วนะครับ หลังจากทิ้งช่วงมาสัปดาห์หนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ติดตาม keyword อยู่นะครับ วันนี้นำเสนอ keyword ที่ basic basic แต่หาซับอพอเราซับลงเข้าไปหาลึกลงเข้าไปเนี่ยเราเจออะไรที่มีความน่าสนใจอยู่หลายตัวนะครับ ดังนั้นจำไว้อย่างนะครับ ผมบอก keyword แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเช็ค trademark ด้วยนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่ผมบอกนะครับ อย่างพื้นฐานเลยคือ ที เอ็ม Hunt ก็ได้นะครับ ใครที่เรียนคอร์ส Merch by Amazon Basic หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับผมแล้วเนี่ย ผมบอกวิธีการทำเอ่อตรวจสอบ trademark โดยละเอียดแล้วนะครับ ดังนั้นไปดูตรงนั้นได้ แต่ใครที่ยังไม่ไม่เคยลงเรียนคอร์สกับผมนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอแยกไว้ให้นะครับสำหรับการเช็ค trademark นะครับ มามาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ให้เป็นเสียเวลานะครับอ่ะตัว E นะครับ ตัว E วันนี้ตัว E เรานำเสนอตัว keyword ตัวนี้ครับ eat sleep repeat ครับอ่าตัวนี้คือกินนอนแล้วก็ทำซ้ำนะครับ เป็น keyword ที่มีความน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดเราเช็คกันจริงๆ ถ้าใช้ keyword เนี้ยในการหานะครับ มันจะมี over ถึง สามพัน ตัวขึ้นไปนะครับ หรือ product มีอยู่ประมาณ หกพัน กว่าตัวนะครับ แต่เราต้องมาหาไอเดียก่อนนะครับ ผมหาไอเดียไว้ให้แล้วนะครับ หาไอเดียไว้ให้แล้ว ห้า แบบนะครับ ห้า แบบเอาไปลองทำดูนะครับ หรือใครที่มองแล้วว่า ห้า แบบนี้ไม่มีความน่าสนใจ ลองเอาไอ้ตัวนี้ไปหา แล้วหา result ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มีความน่าสนใจ อันแรกนะครับที่นำเสนอเลยคือ eat sleep soccer นะครับ repeat นะครับ soccer ใน ถ้าเป็นอังกฤษอะเรียกฟุตบอล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกาเรียก soccer นะครับ ดังนั้นเนี่ย keyword ตัวนี้คือเป็นฟุตบอลนะครับ แต่ว่าฟุตบอลของอเมริกาเนี่ยเขาเป็นอเมริกันฟุตบอลนะมันคนละรูปแบบกันนะครับ ดังนั้น soccer ตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจคือ rank เนี่ยโอ้โห บี เอส อาร์ นะครับ สองแสนเลยนะครับ keyword ง่ายๆ ใช้แค่ tag อย่างเดียวนะครับ มีรูปรูปฟุตบอลอยู่ตัวหนึ่งจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ เช็คนะเรามาดูกันว่ามี result ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยใช้ Protractor ลองหาดู ปรากฏว่ามี ห้าร้อย กว่า result นะครับ มีความน่าสนใจอยู่นะครับ มีความน่าสนใจอยู่ ดังนั้นลองเอาไปทำกันได้นะครับ ออกแบบไม่ได้ซับซ้อนด้วยนะครับ eat sleep repeat นะครับ eat sleep soccer repeat นะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ eat sleep anime นะครับ anime ในส่วนของ anime เนี่ย อ่ะเราลองเช็คดูนะครับ anime มันก็คือการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ การ์ตูนสายญี่ปุ่นนั่นแหละนะโอ้ไอตัวนี้เยอะหน่อยนะครับ หนึ่งพัน result นะครับ หนึ่งพัน result มากกว่า หนึ่งพัน result นะครับอันนี้ก็มีความน่าสนใจแต่หาแบบเห็นไหมว่าการออกแบบเขาเนี่ยออกแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ดังนั้นก็ อ่าลองทำกันดูง่ายๆได้นะครับ อ่าตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามเพื่อไม่เยินเยอะนะครับซอฟต์บอลนะครับ คือในส่วนของอเมริกาเนี่ยมันก็จะมีเบสบอลแล้วก็ซอฟต์บอลเนี่ยที่ใช้ที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ rank เห็นไหมครับว่า rank เนี่ยมีความน่าสนใจคือ สามแสน อ่ามีความน่าสนใจคือ สามแสน เองนะครับ ลองหาดูนะครับว่า result ขนาดไหน อ่าปรากฏว่า result มีแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เองนะครับโอ้มีความน่าสนใจมาก มีความน่าสนใจมากนะครับเอ่อเห็นไหมว่า rank โอเคเลยนะครับสำหรับผมนี่ rank น่าสนใจนะครับ การออกแบบไม่ได้ซับซ้อนเป็นตัวหนังสือเป็น tag และมีความ ใช้เป็นรูปธงชาติก็ได้เห็นไหม อ่ะตัวต่อไปครับ Eat Sleep Camp Repeat นะครับไอตัวนี้ อ่า rank ห้าแสนนะครับ rank ห้าแสน บี เอส อาร์ ห้าแสนดังนั้น อ่ามาดูกันว่าตัวนี้มี result เท่าไหร่ อ่า result อยู่สองร้อยกว่าเองนะครับ ใครที่ ทำตอนนี้เพราะจะ summer แล้วรีบทำนะครับ camp camping อะไรเงี้ยรีบทำเลยนะครับ อ่าตัวสุดท้ายครับตัวนี้ มีความน่าสนใจคือมีความแปลกตรงที่ว่าเป็น Eat Sleep by เอ็น เอฟ ที นะครับ S มีเติม S มาด้วยนะครับ แล้วก็ Repeat นะครับ เอ็น เอฟ ที ตอนนี้กำลังดังนะครับ Cryptocurrency อะไรต่างๆนะครับกำลังมานะครับ ใครที่เป็นสาย เอ็น เอฟ ที ก็ ออกแบบได้นะครับ ราคาแรงด้วยนะ ราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า กำไร ห้า เหรียญนะครับ ตัวนี้แรงเจ็ดแสนนะครับแรงเจ็ดแสนลองดูซิว่า มีคนทำขนาดไหนนะครับ แต่ตัวนี้มีคนขายได้นะครับ มีคนขายได้ด้วยนะครับ มีคนทำเสื้อตัวนี้แค่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวเองนะครับ keyword นี้ ก็เอาไปลองตำไปลองทำกันได้นะครับ เห็นไหมว่าออกแบบก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ออกแบบง่ายมากนะครับ อ่า เอ็น เอฟ ที มีแมวนอนนี่คืออะไรนะครับ นี่คืออะไร อ่า JPEG อ่ามีคนทำด้วย buy JPEG ไม่มีคนซื้อเหรอ นะฮะคือถ้าซอกแซกไปแล้วเราเจอ keyword ดีๆเยอะนะครับ ดังนั้นก็ลองเอาไปหาทำกันดูนะครับ แน่นอนเช็ค trademark ด้วยนะครับ ใครที่ ไม่รู้วิธีการเช็ค trademark ไปลงคอร์ส Merch by Amazon Basic หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เลยนะครับ ดังไอในนั้นอ่ะสอนกรรมวิธีการเช็ค trademark โดยละเอียดนะครับ ส่วนใครที่เช็ค trademark ไม่เป็นเดี๋ยวโอกาสหน้าผมทำคลิปให้นะครับ สอนการใช้ trademark โดยการใช้ ที เอ็ม Hunt อะไรต่างๆนะครับ ส่วนใครสนใจการออกแบบนะครับ ถ้าไม่อยากออกแบบ คือเอาเข้าจริงก็บางทีก็ไม่ต้องออกแบบซับซ้อนอะไร แบบนี้ก็ขายได้นะครับ นะดังนั้นก็ ถ้าอยากออกแบบเป็นนะครับจัดองค์ประกอบเป็นนะครับ คอร์สหนึ่งร้อยแบบนะครับหนึ่งร้อยงานออกแบบด้วย Canva นะครับขายดีบน Merch by Amazon และ พี โอ ดี ต่างๆเนี่ยเปิดแล้วนะครับสอนกันวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะครับดังนั้นตอนนี้ใครว่างไปตามก็ได้ราคายังโปรอยู่นะครับราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนราคาโปรตอนนี้คือห้า เอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองไม่ถึงพันนะเอาไปลองไปตามกันได้นะครับจะได้รู้เรื่องของการออกแบบเพิ่มเติมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน keyword ตัวต่อไปสวัสดีครับ